อาเซียนร่วมมือ อาเซียนร่วมใจ อาเซียนก้าวไกล อาเซียนยั่งยืนภูเขาและแม่น้ำ เอกลักษณ์บนแผ่นพื้น มิตรภาพอันหยัดยืน ประชาคมรวมเป็นหนึ่ง
อาเซียนคือ สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยการจัดตั้งในครั้งแรก มีจุดประสงค์เพื่อส่งเสริมและร่วมมือในเรื่องสันติภาพ ความมั่นคง เศรษฐกิจ องค์ความรู้ สังคม วัฒนธรรม บนพื้นฐานความเท่าเทียมกัน และผลประโยชน์ร่วมกันของประเทศสมาชิก อาเซียนได้ก่อตั้งขึ้นโดยปฏิญญากรุงเทพ เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2510 โดยมีผู้ร่วมก่อตั้ง 5 ประเทศคือ ไทย สิงคโปร์ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และอินโดนีเซีย ต่อมาได้มีประเทศต่างๆ เข้าร่วมเป็นสมาชิกเพิ่มเติม ได้แก่ บรูไนดารุสลาม เวียดนาม สาธารณรัฐประชาธิปไตย ประชาชนลาว สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา และกัมพูชา ทำให้ปัจจุบันมีสมาชิกอาเซียนทั้งหมด 10 ประเทศ อาเซียนรวมตัวกันเพื่อความร่วมมือกันทางการเมือง ความมั่นคง เศรษฐกิจ และวัฒนธรรม และได้มีการพัฒนาการเรื่อยมาจนถึงขณะนี้ที่เรามีกฎบัญญัติอาเซียน ซึ่งเป็นเสมือนแนวทางการดำเนินงาน ที่จะนำไปสู่การเป็นประชาคมอาเซียน ซึ่งประกอบด้วย 3 เสาหลักคือ การเมือง ความมั่นคง เศรษฐกิจ และสังคมและวัฒนธรรม ประเทศไทย และสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ทั้งสองประเทศมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดทั้งในระดับรัฐบาลและประชาชน มีการแลกเปลี่ยนการเยือนในทุกระดับอย่างสม่ำเสมอ ประเทศไทยและสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา มีกลไกความร่วมมือทวิภาคี ได้แก่ คณะกรรมาธิการร่วมไทยพม่า คณะกรรมการเขตแดนร่วม คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค และคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่น หรือ TBC เพื่อส่งเสริมความร่วมมือและแก้ไขปัญหาในระดับต่างๆ ทั้งในภาพรวมและระดับพื้นที่ โดยที่ผ่านมานั้น กองกำลังนเรศวรได้ขับเคลื่อนการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ทั้งในมิติของกองกำลังป้องกันชายแดน ในการประสานความร่วมมือในการลาดตระเวนเฝ้าตรวจตามแนวชายแดน เพื่อป้องกันการกระทำต่างๆ ตามแนวชายแดน อีกทั้งยังสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้นำทหารระดับท้องถิ่นอีกด้วย และในมิติของเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน บริเวณแนวชายแดน โดยกองกำลังนเรศวรได้สนับสนุนระบบการค้าการลงทุน โดยการดูแลความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดน เพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูลต่อการค้าของคู่ค้าทั้งสองประเทศ ตลอดจนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนตามแนวชายแดนทั้งสองประเทศ โดยผ่านกิจกรรมในโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดน ได้แก่ การขยายผลปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ส่งเสริมชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และเป็นแหล่งอาหารที่ปลอดภัย กิจกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยมุ่งเน้นการดูแลพื้นที่ป่า ซึ่งเป็นป่าต้นน้ำของทั้งสองประเทศ ทั้งการปลูกป่า การสร้างฝาย และการรณรงค์การแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็ก กิจกรรมการส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมพื้นถิ่น เนื่องจากในท้องถิ่นของทั้งประเทศไทยและสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมานั้น มีความเชื่อมโยงกันทั้งด้านประเพณีวัฒนธรรม และชาติพันธุ์ และกิจกรรมการแข่งขันกีฬา โดยมุ่งเน้นให้กองกำลังป้องกันชายแดน ผู้นำท้องถิ่น และประชาชนทั้งสองประเทศ ได้มีโอกาสพบปะกันอย่างไม่เป็นทางการ ใช้ช่องทางด้านกีฬาเชื่อมความสามัคคี ลดความหวาดระแวง สร้างความสัมพันธ์อันดีให้แก่กัน ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 3 โดยกองกำลังนเรศวร จึงถือเป็นหน่วยงานที่เป็นส่วนหนึ่งของกลไกในการปูพื้นฐานของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และขับเคลื่อนกลไกระดับท้องถิ่นในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ตามแนวชายแดน กองกำลังนเรศวรจะมุ่งมั่นในการปฏิบัติตามพันธกิจ 3 ประการของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก เพื่อดำรงไว้ซึ่งการรักษาเอกราชอธิปไตย ผลประโยชน์ของชาติ และเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อดำรงไว้ซึ่งความสงบสุขของประชาชนตามแนวชายแดน และความมั่นคงของชาติตลอดไป